สวัสดีครับ วันนี้ร้านเจมิกไบเชียงรายครับ มีรถเข้ามาใหม่มานำเสนอครับ คันนี้เป็นสุดหล่อจากค่าย บี เอ็ม นะครับ BMW S หนึ่งพัน อาร์ ครับ คันนี้เป็นโฉม ปลาทูนะครับ ที่เรียกติดปากกันนะครับ โฉมปลาทู โฉมปี สองพันยี่สิบ นะครับ ให้ดูสภาพโดยรอบครับ เดี๋ยวผมมาไล่เรียงของแต่งนะครับ ดูรอบคันกันก่อนนะครับ โอเคครับ คันนี้นะครับ ของแต่งคร่าวๆก็จะมีท่อนะครับ เป็นชุดท่อ slip-on งานไทยนะครับ ปลายงานไทยนะครับ ติดสติ๊กเกอร์ ซี อาร์ นะครับ เสียงลั่นๆนะครับ แล้วก็จะมีชุด ครอบแข้งนะครับ จี บี นะครับ ซ้ายและขวานะครับ ด้านนู้นก็เหมือนกันนะครับ แล้วก็จะมีงานนะครับ ด้านข้างตรงนี้ครับ จะเป็นงานหุ้มผ้าคาร์บอนนะครับ นี่ครับ นี่ครับ มาโคนหลังนะครับ ก็จะเป็นงานหุ้มนะครับ ตรงนี้ด้านในนี่ก็จะเป็นงานหุ้มผ้านะครับ เป็นหุ้มผ้าคาร์บอนนะครับ บังโคลนหน้านะครับ ก็ของเดิมนะครับ เอาไปหุ้มนะครับ นะครับ ด้านนี้ก็เหมือนกันนะครับ นะครับ เป็นงานหุ้มผ้านะครับ นะครับ ตัว บังโซ่นะครับ แล้วก็จะมีไล่น็อตแต่งไทเทเนียมนะครับ โตทั้งคันนะครับ นะครับ แผงคงแผงคอนะครับ อ่ะ อกล่างครับ น็อต เนี่ยครับ ตรงแข้งครึ่งอะไรนี่คือ น็อตไทเทนะครับ เกือบทั้งคันนะครับ นี่ก็ล้ม อีโวเทค นะครับ เนี่ยครับ ไล่น็อตแต่ง นะครับ แล้วก็จะมี นะครับ กัดหม้อน้ำ กัดออยแต่งครับ ด้านในครับ สวยๆนะครับ นะครับ ไล่น็อต อุดกระจกแต่งนะครับ แล้วก็จะมีนะครับ มือเบรกนะครับ ปั๊มเบรกบนนะครับ เกลสปีด โลโก้แดง นะครับ ไล่พวกน็อตไทเทเนียมนะครับ สวยๆนะครับ กัดแฮนด์นะครับ นะครับ ตัวนี้ก็เป็นงาน อันนี้น่าจะเป็นงานหุ้มนะครับ เป็นฟิล์มนะครับ แล้วกันนะครับ กันล้มกลางครับ อีโวเทค ครับ ตูดมดนะครับ นะครับ อันนี้ก็จะมีแบบ นะครับ ยางนะครับ เป็นยาง Bridgestone เอส ยี่สิบสาม นะครับ ยางใหม่เลยนะครับ ผมเปลี่ยนให้ใหม่ๆเลยนะครับ ใช้ได้ยาวๆครับ สปูลยกล้อหลังแต่งครับ นะครับ ท้ายสั้น เอ็น อาร์ ซี นะครับ ก็ไฟ เบรกไฟอะไรมันเสียนะครับ มันไฟเลี้ยวออกปกติ นะครับ ก็เลยติดเพิ่มตรงนี้เข้ามาเป็นไฟเบรกไฟ ท้ายด้านหลังนะครับ ประมาณนี้คร่าวๆครับ นะครับ เครื่องสวยๆรถไม่มีอุบัติเหตุนะครับ อันนี้สวยๆเลยครับ ตรงนี้ก็จะมีจุดยึดนะครับ อาจจะหักบ้างนะครับด้านใน เกิดจากการที่ลูกเจ้าของเดิมเขาอาจจะแกะแล้วก็ ตัวยึดด้านในมันจะเป็นกิ๊บล็อกนะครับ มันก็มีแตกบ้างนะครับ แต่คือไม่มีผลกับการใช้งานนะครับ ก็ยังแน่นปกติ แต่แค่เวลาเราแกะท้ายแกะอะไรเงี้ยครับ มันจะยึดมันจะไม่ ไม่แน่นเฉยๆนะครับ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นครอบถัง นะครับ อาร์ พี เอ็ม นะครับ กันรอยถังบูดครับ กุญแจมีให้สองดอกนะครับ คันนี้รถในเล่มสามมือนะครับ นี่ครับ ให้ดู ตำหนิสีลอกด้านในครับ อันนี้เป็นสีมันมันหลุดเฉยๆนะครับ ไม่ได้ไม่ได้เกิดจากการล้มนะครับ มันเป็นแค่พื้นผิวพื้นสิวเอ่อพื้นผิวของสีนะมันหลุดนะครับ โอเคน้ำมันเครื่องอะไรเปลี่ยนให้เรียบร้อยครับ ดูเลขไมล์กันครับกุญแจให้สองดอกนะครับ คันนี้ เลขไมล์วิ่งมาเพียง หกพันสี่ร้อย กว่าโลครับ การันตีไมล์แท้นะครับ อันนี้ผมซื้อจากเจ้าของโดยตรงเลยนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็จะมี cruise control ให้ด้วยนะครับ ตัวนี้ถ้า อ่าซื้อ จากศูนย์มาจะไม่มีติดมาให้นะครับ ต้องต้องซื้อใส่เพิ่มนะครับ ประมาณ สามหมื่น กว่าบาทนะครับ แต่นี้ติดมาให้เรียบร้อยนะครับ โอเค ชิวหน้าแต่งนะครับ ชิวหน้า โอเคครับ เดี๋ยวฟังเสียงเครื่องกันครับ อืม โอเคครับคร่าวๆประมาณนี้ครับผม คันนี้เป็นสี เทานะครับ สีพิเศษนะครับ นี่ครับ อันนี้ผมลืมแจ้งเมื่อกี้ อันนี้เป็น สีเดิมมันจะเป็นสีออกอย่างนี้ครับ สีเหมือนประมาณแข้งเครื่องตัวนี้นะครับ อันนี้ลูกลูกค้าเจ้าของเดิมนะครับ แกไปทำ power coat นะครับ สีสวยนะครับ เป็น ออก แนวแบบ ตัว เอ็ม พัน นะครับ ก็คือสีมันจะออกสีเทาๆเงินๆนะครับ ก็สวยไปอีกแบบนะครับ เผื่อใครชอบนะครับ โอเคครับ คันนี้เป็น เอส พัน นะครับ ปี สองพันยี่สิบ นะครับ สีเทาคันนี้ผมเปิดราคานะครับ ไว้ที่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เงินสดก็ต่อรองราคากันเข้ามาได้นะครับ ก็ลดให้เช่นเดิมนะครับ จัดไฟแนนซ์ได้อะไรปกตินะครับ ใครสนใจก็ติดต่อกันเข้ามาได้นะครับ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สี่ สอง สอง หก สี่ หก เจ็ด ห้า นะครับ Facebook James Wolf Rider นะครับ รถอยู่จังหวัดเชียงรายนะครับ โอเคนะครับ จบการรีวิวนะครับ สวัสดีครับ